ว่าใน Windows กดปุ๊บก็ type routes มันอยู่ under config/routes เนี่ยนี่ไง code block do กับ end ถูกป่ะ หมายความว่าไงเนี่ย dot draw draw คือ function call ที่ accept code block คือ do คือ end เนี่ย แล้วก็ call อะไรอีก และนี่ resources สองตัวนี้เป็นอะไร เป็น function call เห็นไหมว่าจริง ๆ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย ใน Ruby แล้ว มันเป็นแค่ มันประกอบกันด้วยทุกอย่างแบบว่า มันเป็นแค่ language อะมันเป็นแค่ Ruby ที่เราดูอยู่ แต่ว่าแต่อะไร แต่ทำไมมันดูแบบว่า เออ มันดูเหมือนกับแบบ มันไม่ใช่โค้ดอะเพราะว่าอะไรรู้เปล่าเพราะว่าคนที่เขาทำใน Rails เนี่ยเขาตั้งใจจะให้มันแบบว่าดูเหมือนกับเราแก้ config file อะ โอ้ขอบคุณครับ เข้าใจไหมครับ รู้สึกเข้าใจไอตัว Ruby มากขึ้นหน่อยไหม พออาจารย์เริ่มอธิบายให้อย่างนี้แล้ว คือไอเรื่องนี้เป็นข้อสุดท้ายนะไอเรื่อง code block โอเค เพราะฉะนั้นพออาจารย์อธิบายไปอย่างนั้นทั้งหมดแล้วเนี่ย เงียบนิดนึงครับ เงียบนิดนึง กลับมาฟังปั๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะเบรกแล้วอีก5 นาที ดีใจดี <laughs> เพราะฉะนั้นพออาจารย์อธิบายไปหมดอย่างนี้แล้วอ่านสไลด์นี้พอเข้าใจมากขึ้นไหม เข้าใจมากขึ้นไหมว่า Ruby เนี่ยก็เป็น พอคราวนี้ได้ยินคำว่า Ruby ไม่คิดถึงทับทิมแล้วถ้าจำไม่ผิดภาษาอังกฤษคือทับทิมเนี่ยสีแดง Ruby เป็นอัญมณี ไม่ใช่สำหรับในห้องนี้ Ruby คือ programming language ก็เหมือนกับ Java เหมือน C# ที่เราเรียนกันมา Rails คืออะไร Rails คือเป็นโปรแกรมที่เหมือนกับเราเขียน Ruby โปรแกรมใช่ไหมมีคนเขียนโปรแกรมใน Ruby เนี่ยขึ้นมาหนึ่งชื่อ Rails แล้วเขาตั้งชื่อว่าเป็น Web Framework เขียนใน Ruby เพราะฉะนั้นทั้งหมดใน Rails เนี่ย ก็คือ Ruby โปรแกรม เข้าใจยัง อันนี้นี่ถ้าสมมติจบเวิร์กช็อปนี้ไปแล้วตอบอันนี้ไม่ได้นี่อาจารย์แบบหน้าแตกมาก ต้องตอบให้ได้นะ อย่าบอกไม่ได้นะว่า Ruby อะไรคืออะไร Rails คืออะไร เพราะถ้าสมมติจำอะไรไม่ได้เลยนะอาจารย์ขอร้องอยากให้รู้อันนี้ แค่นี้ จะได้ไม่ใช่แบบไปตอบว่าอ๋อ Ruby ก็แปลว่าทับทิมไง Rails คืออะไรเป็นไอตัวเลื่อนอะเป็น Rails ไม่เอานะหน้าแตกเลย แล้วก็เห็นใช่ไหมคำว่า concise แปลว่าแบบมันเล็กกระทัดรัดใช่ไหม เห็นแล้วใช่ไหมว่าอาจารย์โชว์ให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้เช้านี้ด้วยว่า เห็นได้เลยว่าโค้ดที่เราเขียนด้วย Java เนี่ย เขียนต้องเยอะใช่ไหมทั้ง semicolon ทั้งอะไร แต่ Ruby เนี่ยสั้นๆ นั่นคือข้อดีของ Ruby ซึ่งอาจารย์บอกได้เลยว่า most of the time มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ คือโค้ดของ Ruby concise กว่า แล้วก็เห็นได้เลยว่า Ruby อันเหมือนกับ Java ก็คือ object oriented แต่ unlike Java procedural procedural หมายความว่าอะไร จำได้ไหม เอาสั้นๆเลย Java เนี่ย เวลาเราจะ print อะไรเนี่ย เราต้องเขียน system.out.println เพราะว่ามันอยู่ under system class ถูกปะแต่ Ruby เนี่ยมี อย่าง puts เงี้ย ให้ไปเลยเป็น method call puts แล้วก็ print ให้ เห็นป่ะ คือ มีอย่างเมื่อวานครูอย่างเงี้ย complain ให้อาจารย์ฟังว่า เนี่ยใช้ Java นะ มาจาก C C++ อะน่าเบื่อบางครั้งเฮ้ยแต่ทำอะไรง่ายๆโอ้ต้องมานั่งแบบว่าคลาสนู่นคลาสนี่คิดอยู่ตั้งนาน เนี่ยไอ้ภูไม่มาเลยเผาเลย <laughs> แต่ว่า Ruby เนี่ยไม่ใช่อย่างนั้น Ruby ไม่ได้ enforce ว่าทุกอย่างต้องเป็น object oriented Ruby ให้ procedural ก็ได้ object oriented ก็ได้ และอย่างสุดท้าย Ruby เนี่ยมีคอนเซปต์ของ functional programming language ด้วย ซึ่งเป็น topic ที่ตอนนี้กำลังค่อนข้างฮอตที่นู่น คือพวกคนอเมริกันก็จะแบบว่าพยายามเรียนรู้วิธีเขียนโปรแกรมยังไง ที่ไม่ใช่แค่ object oriented ด้วย แต่ว่า functional ด้วย อาจารย์จะไม่ go into details ว่าเฮ้ยอะไรว่า functional มันเกี่ยวอะไรกับฟังก์ชันหรือเปล่า อันนั้นมันไม่ใช่ ไอ้ฟังก์ชันอะเวลาเราเขียนฟังก์ชันจริงๆ สไตล์อย่างนั้นเขาเรียกว่า paradigm นั้นเขาเรียกว่า procedural เอาไว้คราวหน้าเวิร์กช็อปหน้าเนาะค่อยคุยเรื่อง functional แต่อาจารย์อยากจะแค่ include ว่า เพราะว่า Ruby เนี่ยมันได้คนที่เขาดีไซน์โปรแกรมเนี่ยมันได้มาจาก programming language อันหนึ่งที่ค่อนข้างเก่าที่ชื่อ Lisp Lisp และนั่นเป็น functional language อาจารย์จะจบแค่ตรงนั้นสำหรับตัว functional แล้วก็ไม่เหมือนกับ Java เวลาเรา test code จะโอเค next topic นะ includes interactive console IRB ถูกปะ วันนี้เราก็โชว์แล้ว เราสามารถใช้ IRB หรือ Ruby Rails Console ก็ได้ เพื่อที่จะ test โปรแกรมหรือว่า คือเบื่อไหมอย่างเนี้ยอาจารย์จะเขียนโปรแกรม Java แล้วต้องมานั่ง test อย่างเงี้ยอาจารย์ต้องเปิด launch สำหรับการใช้ IDE นะอาจารย์ต้องเปิด IDE type code save กด build build เสร็จปุ๊บ run ถูกปะจริงๆ เดี๋ยวนี้มันพยายามทำให้เหมือนกับมันไม่ได้ build แล้ว มันอยากจะทำแค่ว่ากด run แต่จริงๆ มันต้อง compile โปรแกรมก่อน ถูกปะแต่ Rails นี่ไม่ต้อง หรือ Ruby ก็ไม่ต้อง คือ you เขียนโค้ด you run เลย ถูกปะแต่มันมี penalty นะ แต่ว่าเอาไว้ค่อยคุย penalty กันทีหลัง แต่คืออาจารย์อยากจะชี้ให้เห็นว่าสำหรับ Ruby advantage อย่างหนึ่งคือ you สามารถ test code ได้เร็วมาก คือเขียนนี้เขียน run เขียนเขียน run Get นะ แล้วเราใช้วิธีเราคือเราใช้ตัว IRB อ่ะที่อาจารย์เขียนใน step ให้ดูอะถ้ายังใครเข้ามาทีหลังก็ไปลองดูได้เลย แล้วเราวันนี้เราก็คุยเกี่ยวว่า Ruby เป็น dynamically typed language เห็นแล้วว่าสามารถที่จะไม่ต้อง declare type ถูกปะ แล้วก็โอ้อันนี้ต้องโชว์หน่อย เราสามารถที่จะ open modify existing class ได้ ก็ไม่ต้องโชว์อะเพราะถึงเวลาเบรกแล้ว ก็เอาสั้นๆก็คือว่า เอาฟังก์ชันเลย imagine ว่า system.out.println เนี่ย เราสามารถเปลี่ยน implementation มันได้ คือเราสามารถใน Ruby เนี่ย เราไม่ชอบฟังก์ชันไหนโค้ดอะไร เราสามารถที่จะเปิดเขาเรียก open class แล้วก็ change มันได้เลย แล้วให้มันทำอย่างอื่นตามที่เราต้องการก็ได้ แต่อาจารย์แค่พูดให้ฟังเฉยๆว่า มันทำได้แต่อย่าทำ เพราะคนที่มาทำงานกับเรา เขา expect ยกตัวอย่างเช่นคำว่า puts เนี้ยที่เราใช้ print ถูกป่ะเขาต้องการให้มัน print to console print to command line ถ้าเราไปเปลี่ยนให้มันเป็นระเบิดหรือทำอะไรตัว exception คนเขางงกันว่าเพราะฉะนั้นทำได้แต่ไม่ต้องไปทำไม่จำเป็นที่ต้องทำโอเค ไปพักกันได้แล้วปะ10 นาทีกลับมาสัก10:45แล้วกัน วันนี้ใจดีหน่อยเนาะ <laughs> วันสุดท้ายแล้ว อ่ะ โอเค คราวนี้พอเราเริ่มเข้าใจ Ruby แล้วเนี่ย สิ่งที่อาจารย์อยากจะเริ่มคุยต่อไปเลยก็คือกลับไปที่ Rails วันนี้ ที่เราจะทำก็คือว่าเราจะไม่ใช้ตัว iLab Rails for Zombie มากเท่าไหร่ตอนแรกเราจะสร้างโปรแกรม Rails for Zombie บนเครื่องของเราเลย ให้ทุกคนเริ่มก่อนเดี๋ยว เริ่มไปที่ Mail 15 Rails Step Document ที่อาจารย์โหลดไปให้เมื่อคืน อาจารย์อยากจะให้ แหมไม่น่าบอกเลย เพราะว่าถ้าสมมติว่าบอกก็ทำให้ รู้คำตอบหมด แต่ว่าสิ่งที่อาจารย์อยากให้ทำคือ อยากจะให้ช่วย สร้างตัวโปรแกรม Rails อันใหม่ขึ้นมานะ ตั้งชื่อว่า Zombie App หรืออะไรก็ได้ แล้วให้มี 2 resource พยายามทำได้ทำโดยที่ไม่ดูไอตัว mail 15 Rails Step ที่อาจารย์เขียนขึ้นมา เพราะอาจารย์เขียน solution ไว้บนนั้น แต่คืออยากจะให้สร้าง 2 resource resource แรกคือ tweet resource ที่ 2 คือ zombie นะ แล้วก็ tweet เนี่ยมี 2 attribute ไม่ใช่ 3 นะจำได้ไหมว่าเวลาเราเขียน scaffold เนี่ย เราไม่ต้องเขียน ID จำได้ไหมเมื่อวานมีบางคนเขียน ID เข้าไปด้วย พอทำอย่างนั้นปุ๊บมันทำให้ ID มันโผล่ขึ้นมาเวลาเราดูแบบดูทวีตทั้งหมดอะเพราะฉะนั้น สิ่งที่อาจารย์อยากให้ทำคือแค่เขียน status เป็น string ขึ้นมา แล้วก็ zombie ID แล้วก็เขียน zombie resource ขึ้นมา มีชื่อ name แล้วก็มี graveyard เป็น attribute อันนี้พอเข้าใจไหม ใครไม่เข้าใจบ้างยกมือก็คือทำเหมือนเมื่อวานเด้เลยอะแต่ว่าวันนี้อาจารย์จะไม่บอกแล้วว่าทำไงอยากจะให้ลองทำด้วยตัวเอง คือหนึ่ง สร้าง Rails application ขึ้นมา สองให้สร้าง2 resource ขึ้นมา2 resource คืออะไร1 resource แรกคือ zombie แล้ว2ก็คือสร้าง tweet ขึ้นมา อาจารย์อยากจะ add นิดนึง เมื่อวานอาจจะมีคนเข้าใจผิดไปว่าเวลาเราสร้าง scaffold ปุ๊บต้องเขียน rake db migrate ทันที ไม่จำเป็น สามารถเขียน scaffold กี่อันก็ได้ แล้วค่อย rake db migrate ทีเดียว แค่อยากจะพูดสั้นๆแต่จะ rake db migrate แล้วก็ scaffold แล้วก็ rake db migrate ก็ได้ อาจารย์อยากจะให้ พอทำเสร็จนะ ให้ลอง populate พอเราสร้าง scaffold เสร็จใช่ไหมให้ลอง populate database table ให้เหมือนอย่างนี้เลย เหมือนที่อาจารย์โชว์อยู่บนหน้าจอเนี่ย คือสรุปว่าสุดท้ายแล้ว finish product ก็คือมี Rails application ที่ running อยู่ แล้วก็มี 2 table อย่างนี้ มี 2 resource แล้วก็มี data อย่างนี้ แล้วก็พยายามลองใช้จากความจำดูว่า เออทำยังไงทำไง ถ้าสมมุติว่าไม่ทราบยังไงอาจารย์ก็จะช่วยก็ อาจารย์คิดว่าทำนี่น่าใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมง เนาะครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวอาจารย์จะอัปโหลดไอ้ image นี้ <coughs> image นี้ขึ้นไปบน Facebook จะได้มีอยู่บนหน้าจอเลยไม่ต้องมามองตรงนี้ และอาจารย์จะได้ทำอย่างอื่นไปได้ด้วย อาจารย์จะได้เสิร์ฟ Facebook นะ ก็ลองทำดู แล้วก็ใครติดอะไร วันนี้ลองไปนั่งอยู่กับเพื่อน ที่ทำได้ แล้วก็ดูว่าเขาทำไงเฮ้ยทำไง แล้วกลับมาแก้ของตัวเอง นะ เมื่อวานที่อาจารย์สอนไปทั้งหมดอ่ะน่าจะพอที่จะสามารถที่ทำวันนี้ได้โอเค เดี๋ยวอาจารย์จะอัปโหลดนี้ให้เดี๋ยวนี้ ไอ้นี่ในภาษาอังกฤษเนี่ย ถ้าเวลาเขามองคล้ายๆอย่างเงี้ยอย่างหนึ่งอาจจะเรียกว่า schema ได้ database schema ก็คือตัว database ถูกปะนี่ก็คือ table schema ก็คือว่ามันมี attribute อะไรบ้าง มี column อะไรบ้าง อาจารย์แค่อยากจะบอกให้ฟังว่า term คืออะไร ที่อาจารย์บอก term ภาษาอังกฤษพวกส่วนใหญ่เนี่ยเพราะข้อหนึ่ง อยากให้ฟังนิดนึง เพราะว่าอะไรรู้ไหมพอเวลาไปอ่านด้วยตัวเอง ส่วนใหญ่ resource ของ Rails ทั้งหมดเนี่ย เป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราคุ้นกับศัพท์ที่เป็นภาษาอังกฤษ เราเวลาไปอ่านของด้วยตัวเองเนี่ย เราก็จะเข้าใจว่าเขาใช้ศัพท์อะไร เท่านั้นแหละ เดี๋ยวนะจะเอาขึ้น Facebook เดี๋ยวนี้ เฮ้ย มันอัปโหลด photo ได้แล้วเนี่ยลองดูดิ โอเค อัปโหลด เอ้ยเดี๋ยวก่อน อัปโหลดไปบน Facebook ละ ก็อัปโหลดขึ้นไปบน Facebook แล้วนะ ทุกคนก็จะเห็นจากตรงนั้นได้ละ โอเค ถ้าสมมติว่าต้องการ hint หรืออะไรก็จาก Rails Step 14 เมื่อวานก็มีอยู่เต็มไปหมดเลยเนาะครบหมดทุกอย่างอยู่ตรงนั้นนะ
เป็นโปรแกรม เฮ้ย อ๋อเดี๋ยว เฮ้ยแล้วถ้ามันเรียกมา เอาไม่กัน
ฮัลโหล
ว่า Ruby for Rails ซอมบี้โค้ด
ฮัลโหล
ใช่ อันนี้เหรอ ใช่ปะ โหลดก็สวย อ๋อนี่ไงโฟโต้ ก็แค่สร้างใหม่เลย